โอ้ยเช็ดตัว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 ก่อนนอนก็เช็ดตัวเอาขี้ฝุ่นออกหน่อยน้ำไม่ค่อยได้อาบก็เช็ดตัวเอาแล้วกัน ใบบุญคนสวยของแม่ ใบบุญคนสวยของแม่เช็ดตัวเช็ดตัว เช็ดตัวเช็ดตัวเช็ดตัวดีใจอะดีใจดีใจเล่นด้วยดีใจเล่นด้วยดีใจอะเล่นด้วยดีใจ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 อะเล่นด้วยดีใจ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 เล่นด้วยดีใจแม่ไม่ได้เล่นมากี่วันแล้วเนี่ยแม่ไม่ได้เล่นด้วยมากี่วันแล้วเนี่ย มันทำไมไม่หมุน แม่ไม่ได้เล่นด้วยมากี่วันแล้วสองวันสองวัน อ๋อ พอยังพอแล้วนะพอแล้วนะแม่ก็จะไปอาบน้ำนอนแล้วเจ้าคุณมันไม่เข้าบ้านปล่อยมัน มันอารมณ์ตีตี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  ดึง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 อย่าไปทับปลั๊กพัดลมไอ้สวิตช์พัดลมลูกเดี๋ยวโดนมันแล้วพัดลมดับดึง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 หัวเราะหัวเราะดีใจแม่เล่นดีใจดึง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 ชอบจังเลยเล่นอย่างเงี้ยชอบจังเลยดึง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 พอแล้วพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวเรียกเจ้าคุณเข้าบ้านนะเรียกเจ้าคุณเข้าบ้านเอาซิจะเข้าบ้านนะ เอาซิจะเข้าบ้าน